Kangaroo Kingdom Thailand สวัสดีครับผมวันนี้เราก็จะมารีวิวกระเป๋ากันนะครับแบรนด์ Kangaroo Kingdom นะครับ Kangaroo Kingdom เป็นกระเป๋าสำหรับผู้ชายนะครับนำเข้านะครับเป็นกระเป๋าคุณภาพดีนะครับมีด้วยกันอยู่2สีก็คือสีน้ำตาลแล้วก็สีดำนะครับเรามีให้เลือกทั้ง2ไซส์ครับไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่นะครับโอเคนะเริ่มต้นดูกันที่แพ็กเกจกันก่อนนะครับก็จะเป็นซองผ้านะครับข้างในก็จะเป็นกระเป๋านะครับลักษณะประมาณนี้นะครับ ดูที่ตัวเนื้องานกันก่อนนะครับโดยรอบนะครับเป็นวัสดุค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับนี่นะฮะ ซิปนะครับ คุณภาพดีนะครับดูแข็งแรงทนทานนะฮะแล้วก็เราให้ดูกันที่ การตัดเย็บนะครับงานการตัดเย็บนะครับดูนะครับค่อนข้างดีนะฮะ นะครับ โดยรอบนะครับเนี่ยด้านหลังก็มีซิปนะครับเป็นกระเป๋าอีกหนึ่งชั้นนะครับนี่นะฮะให้ดูตะเข็บโดยรอบเลยนะครับ มาดูที่ตัวสายครับผม ตัวสายเนี่ยเป็นสายไนล่อนแท้นะฮะก็มีลักษณะมันๆอย่างเงี้ยนะฮะเวลาโดนน้ำเนี่ยมันก็จะเปียกยากนิดนึงนะฮะเปื้อนยากนิดนึงนะครับผม เป็นกระเป๋าเนื้อ PU นะครับแล้วก็ส่วนฝาด้านหน้าเนี่ย ที่เปิดด้านหน้าเนี่ยตรงเนี้ยนะครับเป็น หนังแท้นะครับฝังแม่เหล็ก2ด้านนะครับเพื่อให้ติดกับด้านหน้าอย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ เปิดออกมานะครับดูที่ด้านในกันก่อนนะครับมีอะไรบ้างนะครับกระเป๋าชั้นที่1ครับผม นี่นะครับ ด้านในเนี่ยกรุด้วย ผ้าใบผ้าไนล่อนนะฮะผ้าใบนะฮะค่อนข้างลื่นเลยนะครับล้วงไปรู้สึกสบายมือนะครับโดยรอบทั้งหมดเลยนะครับวัสดุแข็งแรงทนทานนะครับตัวซิปด้านข้างเนี่ยเป็นตัวใช้สำหรับรูดเพื่อปรับ ให้มีความหนาเนี่ยเก็บของได้เพิ่มมากขึ้นนะครับนะฮะ ลักษณะอย่างนี้นะครับ มีตำแหน่งที่ให้เก็บนามบัตรนะครับนี่นะครับ เสียบนามบัตรเก็บได้นะครับ เรามาดูที่ด้านในกันนะครับ เหมือนกันครับกรุด้วย ผ้าใบนะครับ ลื่นมือนะครับนะฮะเราจะเห็นสังเกตนะครับว่าสกรีนคำว่า Kangaroo Kingdom โดยรอบข้างในหมดเลยนะครับนี่นะครับ มือลูบเข้าไปเนี่ยรู้สึกลื่นมือครับรู้สึกดีเลยทีเดียวนะครับ ตำแหน่งที่ใช้เก็บของนะครับด้านหน้านะครับก็จะมีตรงนี้นะครับ ใส่พวกการ์ดก็ได้ครับเก็บการ์ดก็ได้ครับหรือว่าเราจะใส่ โทรศัพท์มือถือของเราลงไปนะครับ เสียบลงไปอย่างนี้ก็ได้นะครับ นี่นะครับ ส่วนอีกชั้นหนึ่งนะครับ มีซิปรูดได้ครับผม นี่นะครับ ซิปรูดได้ครับ แล้วก็เก็บของได้อีกหนึ่งชั้นนะครับ ลงไปก็ลื่นมือเหมือนเดิมนะครับรู้สึกดีเลยนะครับ วัสดุดีครับวัสดุ หนานะครับคงทนนะครับแข็งแรงนะครับนี่นะครับเป็นส่วนของหนัง PU นะครับส่วนนี้นะครับ ซิปครับผม นี่นะครับลื่นเลยนะครับรูดไม่มีสะดุดเลยนะครับ งานตัดเย็บตรงตะเข็บนะครับ เนียบนะครับดีนะครับ ทุก แนวนะครับด้านหลังครับ เป็นช่องสำหรับเก็บของเพิ่มเติมได้อีกหนึ่งชั้นนะครับประมาณนี้นะครับ ใส่โทรศัพท์มือถือก็ได้นะครับใส่แนวนอนลงไปนะครับ นี่นะครับ แนวตั้งก็จะได้ประมาณนี้นะครับมันจะเก็บไม่อยู่นะครับมันจะไม่ลึกมากนะครับ นี่นะฮะ อย่างที่บอกครับมี2สี2ไซส์ครับสีน้ำตาลสีดำนะครับไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าเกิดเราเอาของใส่เนี่ยลักษณะมันจะเป็นยังไง ผมมีกระดาษ A4 ครับผมนะฮะไซส์กระดาษ A4 เดี๋ยวลองใส่กับตัวกระเป๋าไซส์เล็กกันก่อนนะครับ ถ้าเราจะเก็บด้านหน้านะครับกระดาษ A4 เนี่ย ก็ต้องคลายซิปออกมานิดนึงนะครับเพื่อให้เก็บได้นะครับ เนี่ยนะฮะ เหน็บลงไปได้เนี่ยนะครับประมาณอย่างนี้นะครับแล้วก็ปิดลงไปนะครับส่วนด้านในเนี่ยใส่ได้เลยนะครับพอดีค่อนข้างพอดีเลยนะครับแล้วก็เราสามารถรูดซิปปิดได้ด้วยนะครับ เนี่ยนะฮะ รูดซิปปิดได้ แต่ว่าก็ระวังตรงมุมนิดนึงนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างพอดีเลยนะครับพอดีแบบพอดีเลยนะครับฉะนั้นถ้าใหญ่กว่านี้นะครับเอกสารที่เป็นเล่มหรือว่าเป็นแฟ้มนะครับเป็นแฟ้มลักษณะอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะ ไม่ได้นะครับใส่ไปแล้วมันจะตะบันไปนิดนึงนะครับใส่ยากนะครับ อ่ะเรามาดูไซส์ใหญ่กันนะครับ ไซส์ใหญ่เนี่ยใส่ A4 ได้แน่นอนอยู่แล้วนะครับอย่างที่บอกเมื่อกี้เนี่ยใส่ให้ดูแน่นอนอยู่แล้วนะครับ ผมเอา MacBook Air นะครับให้ดูแล้วกันนะครับไซส์ 13 นิ้วนะครับ ซึ่งสามารถใส่นะครับลงไปได้พอดีนะครับแล้วก็ปิดรูดซิปได้เลยนะครับอย่างนี้เลยนะครับ นี่เลยนะครับ โอเคนะครับผม ก็สำหรับใครที่สนใจนะครับก็เข้ามาติดตามได้นะครับที่ Facebook Page ของเรานะครับ Kangaroo Kingdom Thailand นะครับผมครับก็วันนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับผม